เพื่อนๆพันทอง มี น่าจะเป็นสีประจำวันเกิดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่หกร้อยกรอบไมคอนแล้วก็ กลิ่งสามสีกรอบไมคอนก็เจ็ดร้อยนะเป็นกลิ่งนะตรงนี้ นี่ห้าร้อย สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet twenty four dot com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่หัวลำโพงนะ กำลังจะเดินทางไปฉะเชิงเทราครับ นี่ตีตั๋วแล้วครับ ตั๋วราคา เท่าไหร่ สิบสามบาท สิบสามบาท ถึงจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปที่วัดของหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับไปตอนนั้นก็ไปงานพุทธาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวัตถุมงคล ที่รุ่นใหม่ที่ตอนนั้นพุทธาภิเษกจะ มีอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็ถามมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินทางด้วยรถไฟนะครับ แล้วก็จะบอกเส้นทางสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีรถนะครับ นี่ครับบรรยากาศหัวลำโพงนะครับ รถออก ประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงกว่า วันนี้ผมมาเช้าต้องนั่งรอก่อนนะครับ รอรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับ รถไฟน่าจะมาจอดแล้วเพื่อนๆนี่ ขบวนรถสามหกเจ็ดนี่สามหกเจ็ด เวลาเราจะขึ้นรถต้องดูดีๆนะครับนี่เขาก็จะมีขบวนรถบอกนะครับนี่ออกเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะเดินทางไป ฉะเชิงเทราวัดหลวงพ่อโสธรครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือเปล่านะครับ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ถ้าเราสงสัยอะไร ขึ้นมาบนรถไฟแล้วเพื่อนๆดูสิไม่มีคนเลย <laughs> ดูเหงาเลยครับ เดี๋ยวไปเดินหาเพื่อนก่อน เนี่ย ไม่มีใครเลย ถ้าวันอาทิตย์น่าจะเยอะนะคน นั่งสบายเหมือนกันนะครับรถไฟดู โอ้รถออกแล้วเพื่อนๆตรงเวลา เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันออกแล้วออกแล้ว เจอกันที่ฉะเชิงเทราครับ ถึงฉะเชิงเทราแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าไวอยู่นะ ถือว่าไวนะครับเพราะว่าผมออกจากหัวลำโพงก็สิบโมง สิบโมงสิบกว่านาทีนี่แหละครับ ถือว่าถึงเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อสองแถวกันนะครับ สองแถวไปวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหลังจากลงรถไฟแล้วก็มาต่อรถที่นี่เลยนะครับ รถ สองแถวคันสีเหลืองๆนะครับ
นี่ไงได้แล้ว
นี่ครับ ที่จอดรถยนต์โดยสารวัดโสธรนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวกลับมาจะมาขายคันนี้ไปตะเคิงดู
เพื่อนๆลงรถไฟแล้วก็
นี่
เดินมานิดหน่อยนะครับเดินมาตรงนี้ก็ถึงเลยนะครับ
นี่รถไฟฟ้ารฟท ใหญ่ดี
หลังจากลงรถไฟแล้วนะครับ
นี่ เลือด
รถสองแถวจอดอยู่ตรงนี้
นี่ อันนี้อะไร
ผู้ใหญ่สิบบาทเด็กนักเรียนเจ็ดบาทนะครับราคาเข้าถึงวัดเลยนะครับ
รถไฟฟ้าปลอม อะไรรถไฟฟ้า รถไฟปลอม จอดโชว์ จอดเพื่อเป็นแบบว่า station
ถึงแล้วเพื่อนๆ ดอกไม้ธูปเทียนทองมีจำหน่ายภายในพระมหาวิหาร นั่งสองแถวเข้ามาก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะค่ารถสิบบาท ผมว่าประมาณกิโล กิโลกว่านี่แหละ หลวงพ่อโสธรองค์จริงจะอยู่ด้านนี้นะเพื่อนๆ แต่เราจะมา จุดธูป จุดธูปเทียนปิดทองตรงนี้นะครับ นี่ครับ
แก้บนนะครับ มาแก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับให้นำมาวางไว้บนบริเวณรั้วสแตนเลสเท่านั้นนะครับซึ่งทางวัดจัดให้ วางนะครับห้ามนำไปวาง แก้บนหลวงพ่อ
ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ
เท่านั้นนะครับ
ให้ปิดทองได้แล้วก็จุดธูปจุดเทียน
ที่นำไข่ต้มแก้บนนะครับ
ก็จุดธูปจุดเทียนตรงที่เขาให้จุดนะครับ
โสธรนะครับให้นำมาวางไว้บนบริเวณรั้วสแตนเลสเท่านั้นนะครับซึ่งทางวัดจัดให้
อ๋อไม่ให้จุดไม่ให้จุดเพื่อนๆมาวางเฉยๆ
วางไว้ที่ห้องโถง
เพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้
เรียบร้อยของทางวัด
มีควันเยอะนะครับไม่เหมือนสมัยก่อน นี่ คนก็จะมากราบขอพรปิดทองตรงนี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้ค่อยไปกราบองค์จริงนะครับ วันนี้ผมมาวันปกตินะคนก็เยอะ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็น จำหน่ายวัตถุมงคลด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีรุ่นใหม่ๆมาไหมนี่ครับ ก็จะมีเป็นกรอบรูปราคาห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีกรอบนี่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ นี่เป็นพระผงนะครับ องค์ละห้าร้อยนะเพื่อนๆเลี่ยมกรอบเรียบร้อยนะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วก็มีที่เหน็บอะ แล้วก็มีด้านบนนั้น องค์ละหกร้อยนะ เลี่ยมกรอบเหมือนกัน มีองค์ละสี่ร้อย แล้วแต่รุ่นนะครับ ปีสองห้าสี่สี่นะเขาบอกไว้ปีสองห้าสี่สี่ นี่ ก็จะมีสมเด็จองค์ใหญ่องค์เล็ก นี่องค์ละห้าร้อย นี่องค์ละห้าร้อย แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแต่เป็นพระผงนะ มีองค์ใหญ่องค์เล็ก แต่รุ่นนี้หกร้อยนะ
ดูหุ่นเริ่มน่าจะกระโตขึ้นแล้ว ขโมยของ
ก็มี
นอนนอนอยู่หันมานี่ตกใจ
หยดน้ำใหญ่ลงยาองค์ละแปดสิบนะเพื่อนๆนี่สวยเหมือนกันนะ นี่ ด้านหน้านี่องค์ละหกแปดสิบเองนะ เป็นลงยา มีหลายแบบ
ไม่สีฟ้า
ก็จะเป็นพระกริ่ง นี่องค์ละร้อยหกสิบ
มันก็ต่างกันแค่อันนี้ชุดไพทอนอันนี้เป็นเงิน
พระกริ่งแล้วก็ กรอบเงินนี่สามร้อยหกสิบเล็กๆเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ
ของถาม
ก็อยู่ที่คนใส่
แล้วก็เงินลงยาที่ไม่มีกรอบนั้นสามร้อยหกสิบนะครับ
ลอกก็ดำอยู่แล้ว
แล้วอันเนี้ย
เหมือนกันเนื้อกรอบ
นี่เป็นเข็มกลัดนะเพื่อนๆองค์ละสี่ร้อยนะ เป็นคำกัด นี่ แล้วก็ เป็นที่ติดหน้ารถอ่ะตั้งหน้ารถอ่ะสี่ร้อยนะ
มันเป็นเงินแท้ก็ลงยา
นี่เป็นเนื้อเงินลงยา เงินลงยาบูชาองค์ละ
อันนี้ก็เหลือแค่สีนี้ใช่ไหมคะ
พันหกนะ พันหกได้กล่องสวยงาม ก็จะมีสีน้ำเงินสีเหลือง นี่ครับมีหลายสีเพื่อนๆ
ขออันดูอันนี้ได้ไหมเนี่ยมุมอันแรกเนี่ย ไม่รู้ว่ามุกมองเห็น
นี่ราคาเดียวกันนะพันหก
ว่ามันสีเดียวกันไหม
แต่เป็นคนละคนละแบบนี่เป็นแบบรูปไข่ก็มีแบบ เสมาก็มีนี่แล้วแต่คนชอบนะราคาเดียวกันพันพันหกอะ แต่ลงยานะพันหก ราคาเดียวกันพันหก แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินล้วนๆอย่างเงี้ยแบบไม่ลงยานี่พันห้า จะถูกกว่าร้อยหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบลงยาก็จะพันหกนะน่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน มาตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะองค์ละสี่ร้อยบาทนี่เล็กๆนะ แล้วก็มี โอ้สวยนี่ เสมา อีเกิลนะร้อยหนึ่ง นี่แถวนี้ร้อยหนึ่งหมดเลยเป็นเนื้อ โอ้นี่สองร้อยนี่สองร้อยเป็นเนื้อชุบทองเงานี่สองร้อยถ้าเสมาทองแดงเสมานิกเกิลนี่หนึ่งร้อยนะ นี่ก็จะมีองค์ละสามร้อยนี่ ด้านบนนั่นสีทองทองอ่ะ ชุบทองสาตินนะสองร้อยนะนี่ นี่องค์ละสองร้อยนี่ตรงนี้ แล้วก็ไล่ลงมาสามร้อย สามร้อยก็จะเป็นสามสี ถ้าเป็นทองแดงและเป็นนิกเกิลนี่องค์ละร้อยนะครับ เป็นเป็นเหรียญเสมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปไข่รูปไข่นี่ก็สวยหนึ่งร้อยนะ รูปไข่เป็น ทองทองแดงแล้วก็ สีทองทอง นี่ราคาหนึ่งร้อย มีมีสีชุบทองเงานี่สองร้อย แล้วก็มีอันนี้สามร้อยนะเป็นเนื้อนวะ ส่วนสามชุบสามสีนี่สามร้อย นี่ซาตินนี่สองร้อย ก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ มีหนึ่งร้อยมีหนึ่งร้อยถ้าเป็นแบบเนื้อธรรมดานะ ถ้าเป็นชุบสามสีนี่ถึงสามร้อยแล้วก็เป็นสีทองทองชุบทองซาตินนั่นก็สองร้อย ก็ถือว่าราคาไม่สูงนะเนื้อนวะนี่ก็สามร้อย นี่ ชุบทองเงานี่ก็สองร้อยนะ ราคาผมว่า น่าเช่าบูชานะครับเพราะว่าไม่สูงมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่นปั๊มเล็กนะครับองค์ละสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแบบ นี่เป็นใบโพห้อยหน้ารถแขวนหน้ารถก็มีร้อยสี่สิบใบโพนี่ร้อยสี่สิบนี่ ถ้าเป็นแขวนรถนี่แบบนี้ครับเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนี้สามร้อยนะครับ ก็จะมีธง ธงเกษตรแล้วก็ธงค้าขายนะ ธงค้าขายนะสีแดง ธงเกษตรนั้นสี่ร้อยผมอ่านถูกไหมเพื่อนๆ ใช่ไหมธงเกษตรหรือเปล่า <laughs> นี่หกสิบ ธงเกษตรนี่สี่สิบธงค้าขายนะหกสิบ แล้วก็มีแบบธงแขวนหน้ารถนี้สี่สิบบาท แหนบนี้สี่สิบนะครับ อันนี้นี้ห้าร้อยนะเหรียญละห้าร้อย แล้วก็ชุดโอ้ยชุดนี้สวยเพื่อนๆชุดนี้สวย นี่ได้ทั้งชุด มีมีสองแบบคือแบบเป็นเหมือนใบโพแล้วก็แบบ แบบรูปไข่เนี่ยเป็นชุดนะ ชุดละห้าร้อยนะมีสี่มีสี่เหรียญนี่ มีสี่เหรียญ แล้วก็มีรุ่นนี้องค์ละหกร้อยนะ ได้แหนบด้วยเนี่ย เลี่ยมไม่เรียบร้อยนะครับ ก็มี กลมชุบทองชุบเงินองค์ละสี่สิบนี่ นี่เหรียญเล็กๆนี่สี่สิบเนี่ย ที่เห็นเห็นนี่คือสี่สิบนะครับ ก็มีแหวนนะเพื่อนๆแหวนชุบเงินนี่สองร้อยแล้วก็มีแหวนอาร์มเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็แหวน วงละห้าร้อยก็มีเพื่อนๆโอ้ยชุดนี้ก็สวยชุดนี้โอ้นี่ชุด เป็นเนื้อเงินเนื้อเงินลงยานี่สองพันนะ ชุดละสองพัน เป็นเสมานี่สี่องค์ชุดละสามพันนะเป็นเนื้อเงินนะ ส่วนชุดนี้ก็เลี่ยมเรียบร้อยเป็นเนื้อผงนะห้าร้อยนะห้าร้อย นี่พวกนี้เป็นห้าร้อย ชุดนี้สองร้อยหกสิบนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นชุดไหนชุด ห้าร้อยสี่สิบห้าปีนะ เป็นรุ่น เป็นรุ่นสองร้อยสี่สิบห้าปีนี่ รุ่นนี้รุ่นเดียวกัน นี่เขาเลื่อยเป็นเหมือนฉลุอ่ะเพื่อนๆสวยเหมือนกัน ก็มีองค์ละสองร้อยนะสองร้อยหกสิบแล้วก็สามร้อย นี่น่าจะปีเดียวกันนะ เป็นรุ่นสองร้อยสี่สิบห้าปีเขาบอก รุ่นนี้พระผงปิดทองกรอบฝาบาทเฮ้ยกรอบ กรอบผ่าหวาย <laughs> ไม่ใช่กรอบผ่าหวาย พระผงปิดทอง กรอบผ่าหวายองค์ละสามร้อยหกสิบมีที่เหน็บด้วยนะ นี่ก็เป็น นี่ชุดนี้พันห้าเพื่อนๆชุดนี้ได้ทั้งสามเหรียญนะนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับรุ่นสิบสองนะครับ มี มีอาร์มแล้วก็เสมารูปไข่นะครับราคาเท่ากันพันห้านะครับ ส่วนรุ่นตั้งหน้ารถเล็กนี้สองร้อยหกสิบนะเพื่อนๆนี่ ตั้งหน้ารถใหญ่ที่หกสิบ แล้วก็ตั้งหน้ารถใหญ่หกสิบนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแบบเล็กๆอย่างนี้สองร้อย สองร้อยหกสิบนี่ รุ่นนี้นะรุ่นเล็กๆ น้ำมันมนนี้เก้าสิบเก้านะครับ นี่ กลมกรอบไมคอนนี้หกร้อยนะ ส่วนแบบแขวนหน้ารถอย่างเงี้ยห้าร้อยนี่สวยๆนะครับ แบบแขวนหน้ารถ แบบแขวนหน้ารถก็จะมีกรอบด้วยนะนี่มีกรอบ เป็นสีออก ลงยาแล้วก็เป็นสีเหมือนเงินนะครับนี่ แล้วก็มีรูปไข่ลงยาเนื้อเงินนี่องค์ละเจ็ดร้อยเอ้ย ด้านในเพื่อนๆนี่ด้านในองค์ละเจ็ดร้อย เป็นเนื้อเงินนะ ก็มี เหรียญเสมานี่แปดร้อยนี่เล็กๆไม่ใหญ่ แล้วก็มี ใบโพลงยาเนื้อเงินนี้เจ็ดร้อยนะเพื่อนๆส่วนเป็นชุดเมื่อกี้นี่ก็สวยถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อกี้ในชุดชุดละพันห้านะนี่ สวยนะได้ได้สามเหรียญ รุ่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารุ่นสิบสองนะ พันห้า แล้วแต่ใครชอบ ว่าชอบแบบ ทรงอาร์มทรงเสมาทรงรูปไข่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อนวะสามร้อย นี่ นี่ก็สามร้อยชุบทองซาติน ก็นิกเกิลนี่ก็สองร้อยนะ ทองแดงองค์ละสองร้อยมีแบบกลมแบบใบโพ ราคาเดียวกันนี่สองร้อยสองร้อย นี่ก็สองร้อยนะเป็นผ้ากลิ่งนะเพื่อนๆเป็นหลวงพ่อโสธรมีกลิ่งดำกลิ่งสีทองแล้วก็กิ่งสี กิ่งสามสีนี่ ราคาสามร้อยสองร้อย ราคาไม่เหมือนกันแล้วแต่เนื้อครับ แล้วนี่ พันสองนะเพื่อนๆพันสอง หลวงพ่อโสธรปีที่สองร้อยห้าสิบเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้เขาบอกว่ารุ่นเก้านะเพื่อนๆรุ่นเก้าเป็นลักษณะนี้ เป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงิน พันสองนะเพื่อนๆพันสอง มี น่าจะเป็นสีประจำวันเกิดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่หกร้อยกรอบไมคอนแล้วก็ กลิ่งสามสีกรอบไมคอนก็เจ็ดร้อยนะเป็นกลิ่งนะตรงนี้ นี่ห้าร้อย เดี๋ยวมาเรามาดูแบบ บูชานะครับนี่ครับสิบ สิบสองนิ้วนี่สามกษัตริย์องค์ละหมื่นหมื่นแปดนะเพื่อนๆนี่ หมื่นแปดนี่องค์ใหญ่นะเป็น เนื้อสามกษัตริย์ ส่วนเนื้อทองเหลือง องค์ละหมื่นสองนะ แล้วก็มีสิบสองนิ้วปิดทององค์ละ สองหมื่นนะ เป็นแบบเรียบๆอะครับ แล้วก็มีขนาด เก้านิ้วทองเหลืองนี่เจ็ดเจ็ดพันนะเพื่อนๆแล้วก็มีขนาดสามนิ้วทองเหลืองนั้น องค์ละหนึ่งพันนะครับองค์ละหนึ่งพัน มี สามนิ้วปิดทองสองพันห้านะครับ แล้วก็มีขนาดเจ็ดนิ้วปิดทององค์ละหนึ่งหมื่นนะครับ นี่ มี ห้านิ้วทองเหลืององค์ละสองพันห้า แล้วก็มีเนื้อ นี่ขนาดห้านิ้วนะ สามกษัตริย์องค์ละเจ็ดพัน นี่ ขนาดเจ็ดนิ้วสามกษัตริย์องค์ละหนึ่งหมื่นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มี ขนาดเก้านิ้วปิดทององค์ละหมื่นสามครับ ด้านบนนั้นห้านิ้วองค์ละเท่าไหร่ องค์ละเจ็ดพัน ปิดทองนะ ส่วนพวกเนื้อที่เป็นสีอย่างนี้นะครับ เจ็ดนิ้วนี่พันสามเลยนะเพื่อนๆเนี่ย พันสามก็จะมีสีขาวแล้วก็ออกสี ออกสีแดงๆหน่อยนี่ ราคา เจ็ดร้อยด้านบนนั้นห้านิ้วนะเจ็ดร้อย เป็นเป็นหินสีนะ แต่ถ้า เจ็ดนิ้วนี่พันสาม ห้านิ้วเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ แล้วมีขนาดหินสีองค์ละ เจ็ดร้อยนะด้านบนนะ ส่วนด้านล่างนี่น่าจะหมดนะ แล้วก็มีขนาด ห้านิ้วหินสีองค์ละเจ็ดร้อยนะเพื่อนๆ แล้วก็มี พันสามนี้ขนาดเจ็ดนิ้วนะ นะครับมีทุกสีครับเพื่อนๆราคาอยู่ราคาเหมือนกันนะ คือ คือถ้าเจ็ดนิ้วก็องค์ละพันสามนะถ้าเป็นพวกหินสี ถ้าห้านิ้วก็เจ็ดร้อยเหมือนกันนี่ราคาเท่ากันเลย ส่วนตรงนี้เป็น เก้านิ้วหินสีองค์ละสองพันห้านะนี่ ทำเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนด้านบนนั้นก็ หินสีเหมือนกันห้านิ้วองค์ละเจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเป็นนี่เก้าเก้านิ้วหินสีก็องค์ละสองพันห้านะ นี่สองพันห้าเหมือนกันนี่ นี่ครับคนก็มาเช่าบูชาอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆผมถือว่าราคาไม่สูงมากนะ น่าเก็บน่าเช่าบูชานะครับเพราะว่า หลวงพ่อโสธรท่านก็ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เหรียญทำออกมาก็สวยนะครับและก็ราคามีตั้งแต่หลักร้อยสองร้อย ถ้าหลักพันนี้ก็เป็นเงินนะครับหลักพันนี้คือเงินนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆมีมีทุกแบบนะครับมีทุกแบบ ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็ตามรอยผมมาได้นะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆ กราบขอพรองค์ หลวงพ่อโสธรจำลองแล้วก็พาชมวัตถุมงคลด้านนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป ขอพร กราบขอพรองค์จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมา ขอพรหรือว่ามาแก้บนต้องมาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามหาวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งเขาจะให้ปิดทองแล้วก็มีธูปมีเทียนนะครับ คือมาแก้บนตรงนี้ ส่วนด้านนี้ จะเป็นองค์จริงนะครับองค์จริงของ หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็บอกให้เพื่อนๆที่อาจไม่ทราบนะครับ นี่องค์จริงจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ อยู่ในวิหารใหญ่ๆนี่ครับองค์จริง ตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้างอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆก็มาทำบุญกันได้นะครับ นี่องค์จริงจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆองค์หลวงพ่อโสธร องค์จริงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นศาลาอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงนะครับสร้างเมื่อ สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ โดยพระเทพสิทธิยานรังสี ประยง ปิยวณโนนะครับ นี่เป็น แม่น้ำนะครับที่อยู่ติดวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ บรรยากาศดีนะเพื่อนๆ ถ้ามาวันธรรมดานี่คนเยอะนะครับ นี่ผมมา อ๋อถ้ามาวันหยุดขออภัยถ้ามาวันหยุดนี่คนเยอะนี่ผมมาวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นี่ก็มืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็ถือวันถือว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เดินทางง่ายนะเพื่อนๆนั่งรถไฟมาถึงเลย แล้วก็ต่อสองแถว รถไฟก็สิบสามบาท แล้วก็ต่อสองแถวมาอีกสิบบาท เดินทางสะดวกนะครับสำหรับใครที่จะมาวัดหลวงพ่อโสธร ถ้าใครอยากเดินทางโดยที่ไม่มีรถไม่มีรถส่วนตัวนะครับ หรือว่ามีแต่เราอยากเดินทางด้วย รถไฟก็สะดวกสบายนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ